ครับคืนวันตอนเย็นวันที่ 17 เมษายน 2568 นะครับ วันนี้ผมหน่อยรวยล้านล้าน FC ได้เดินทางมากราบสักการะองค์ปู่พระหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมสรงน้ำแก่องค์ ปู่หลักเมืองและเทพเทวานะครับ ข้างหน้าก็จะมี ถนนสายน้ำและดอกไม้นะครับ เทศกาลไหลของอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับผม จะมีการเปิดน้ำแล้วก็ เปิดไฟ มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ มาเล่นน้ำนะครับ เป็นไหลนะครับจนถึงวันที่ 20 เมษายน 2568 นะครับผม ไป ไม่เคยมาจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ก็มาสัมผัสนะครับ ถนน สายน้ำและดอกไม้ครับ อันนี้หลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ อันนี้ มีทั้งเด็ก และผู้ใหญ่นะครับเล่นน้ำถนนสายน้ำและดอกไม้ครับ ส่วนมากเด็กจะเยอะนะครับ ใครเข้ามารับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กดใจกดกระดิ่งติดตามช่อง ในรวยล้านล้าน FC ให้ด้วยนะครับผม ที่ยังไม่ เล่นน้ำ ในเทศกาลสงกรานต์ยังไม่หนำใจก็มาไหลที่ถนนสายน้ำ สวนดอกไม้และสายน้ำที่ หน้าศาลหลักจากเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ส่วนตัวผมมากราบสักการะและรดน้ำองค์พระหลักเมืองนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับผม ตอนนี้จะกลับแล้วครับผม ครับขอบคุณมากครับสำหรับ EP นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ